Know me. Take the time to dig deep underneath this red heat. We could really meet. Layers. Time to lose these naysayers. We're better off, the air will be richer, and everything's so much easier. We don't need to work.
วันนี้คือไม่มีเรียนอะไรนะคะ ก็พักผ่อนอยู่บ้าน เดี๋ยวหมาไปแวะซื้อนมก่อนนมหมดไปด้วยเหรอลูก ไป ออกมาค่ะ ดูแดดแผดเผามากวันนี้ โอ้ อุ๊ย ออกมาปุ๊บร้อนปั๊บเลย Family Mart เจ้าเดิมนะคะ ขนมปังก็ซื้อติดบ้านไว้นะคะ ใครหิวอะไรก็มาหยิบกินง่ายๆ ขนมแบบโดนัทฮาวายนะคะเนี่ย ไอติมนั้นก็ได้ลูก เพราะมันได้หลายแท่ง 8 แท่ง ก็ไอติมส้มนะคะ ชอบอันนี้อร่อยมีเนื้อด้วย โอเค เต็มตะกร้าแล้วไปได้ นี่ค่ะ เป็นเลข0เยนนะคะ เพราะว่าใช้ point ของบัตรเครดิตซื้อค่ะ คือที่ชอบมา Family Mart ไม่ใช่อะไรนะคะ เพราะว่าเขาใช้ point ได้ เราก็ใช้แต่ point ซื้อเนี่ยแหละค่ะ
Dance and get to know me just for me. Don't bail out and leave.
แล้วก็ได้เวลามาเตรียมตัวทำการบ้านปิดเทอมนะคะ คือเขาเขียนให้ทำวันละหน้าก็จริง แต่ว่าเราให้ทำวันละ5หน้าถึง10หน้าเท่าที่จะทำได้ จะได้เสร็จไวๆนะคะ หลักการ
Listen to them as they preach. We don't need to work so hard. We don't need to act strong. It's been too long. Just love Is lovely when it starts.
ระหว่างที่เด็กๆทำการบ้านเราก็มาทำงานกันค่ะ
スキンシップがすごかったじゃないですか。同じ温度感じゃなかったから。
<laughs> น้องเขาไม่ชอบปะลูก <laughs> มันต้องทำตา
僕はまだなんだろう、柔らかいじゃないし、みたいな。
ฮะ
だからなんかすごい複雑だったんです。
อ่ะได้แล้วได้แล้ว
ちょっと。
น้องทีโอวันนี้น้องทีโอย้ายบ้านแล้วนะ เตรียมตัวลูกเตรียมตัว
なんでこの子行くの？
น้อง
え、この子もう売ってるの？
น้องอุตะ อุตะก็ไปกับเขาพร้อมกันเลย โอ้อย่าทำน้องแรง หนูคิดถึงน้องอุตะละสิเพราะน้องอุตะอยู่กับเรามา ในห้องนอนหนูไง ทีนี้ก็จะเหลือแต่น้องเทียร่าที่อยู่บ้านเรานะคะ เดี๋ยวเทียร่าก็ออกไปอยู่ข้างนอก ไปผจญภัยกับพี่ป้าน้าอาข้างนอก
え、ピーパー。
โอ้ยเพิ่งเคยเจอน้องครั้งแรกนะคะเนี่ย น้องทีโอกับ น้องอุตะ ก็ต้องไปอยู่ด้วยกันนะลูกนะ <laughs> เพิ่งนึกออกว่าคนนี้ใครอ่ะ ไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ต้องไปอยู่บ้านเดียวกันนะลูก ไม่ใช่ อ๋อ เขาร้องเสียงเหมือนจัสมินเหรอ มือบังหน้าลูกแมว <laughs> น้องแมวก็ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มานั่งกินขนมมาของฝาก จากทาง ฟูจิซัง คือแบบ โอ้โห แกะห่อมาแล้วก็ยังมีพลาสติกอีกข้างในนะคะ สมกับเป็นญี่ปุ่นที่แบบห่อแล้วห่ออีก อันนี้อร่อยมากๆค่ะ เป็น ข้างในเป็นไส้คัสตาร์ดนะคะ อันนี้อร่อยมาก คัสตาร์ดเค้ก ก็มีขนมโปเกมอนค่ะ อุ๊ย อันนี้ไม่รู้ว่าเรียกขนมอะไร คล้ายๆโมจิไหมคะเนี่ย อุ๊ย ขนมโมจิไส้ฟรุตตี้อร่อยมากอันนี้ นุ่มหอมอร่อย นี่ก็นอนเล่นเกม แล้วน้องคนนี้ทำอะไรคะ น้องโดรา น้องโดราทำไมต้องมานอนข้างพี่เขาอะฮะ ให้กำลังใจเหรอ แล้วนี่ล่ะ ฮะ นอนเป็นแมวน้ำเลย โอเค เดี๋ยวเราก็จะพาเด็กไปกินข้าวเย็นกันนะคะ วันนี้ลีนา request ว่าอยากกินราเมง โอเค ไปลูกปะลิคุไม่ไปเนาะลิคุเขาบอกเขาไม่อยากกินราเมง อากาศคือ โอ้โห ร้อนมากค่ะ นี่ขนาดแบบ 5 โมงเย็นแล้วนะคะเนี่ย ยังรู้สึกอากาศร้อนแบบไม่รู้จะร้อนยังไง อ้าวไหนบอกไม่ไปอะลูก ไปเหรอ เอาไปเหรอ โอเค โอเค มา เนี่ยในรถขึ้นมา 39.5 องศาค่ะ โอ้ร้อนมากเลย นี่ 5 โมงครึ่งแล้วนะคะเนี่ย ใกล้ๆ 5 โมงครึ่งแล้ว ยังร้อนอยู่ขนาดนี้ ร้านราเมงก็คือร้านที่อยู่ในแม็กวาลูเนี่ยแหละค่ะ วันนี้ไม่ได้ไปไหนไกลนะคะ มาใกล้ๆ นี่ค่ะ ที่วันก่อนมาดูป้ายกับป้าป่านะคะ ก็แบบอยากกินเนาะ ดูเขาเปลี่ยนป้ายใหม่ เอ๊ะ ทำไมรู้สึกราคาราเมงแพงขึ้น อันนี้คือสั่งเซตเด็กนะคะ เขาก็จะแบบให้เลือกของเล่นมา แล้วแบบเป็นของเล่นที่แบบเดี๋ยวกลับไปบ้านก็ต้องทิ้งอ่ะ
で、できた。
อ๋อ อ๋อ
ほら、
อ๋อ
こうやって、見て、
ให้กบลงหลุม
誰かが。こんにちは。
ของนิคุกับลีนาก็จะเป็นเซตเด็กนะคะ ส่วนของเลโอนี่คือแบบเพิ่มพิเศษด้วยค่ะ เพิ่มไข่2ฟอง เพิ่มหมูอีกนะคะ อย่างใหญ่ค่ะ ส่วนของบีก็แบบธรรมดานะคะ แต่รู้สึกราเมงแพงขึ้นเยอะมาก อันนี้คือ1,000 เยนแล้วอะ ปกติราคาไม่ถึง1,000 เยนอะ โอ้ แต่ก็จริงเพราะว่าเมื่อกี้จ่ายเงินไปทำไม เอ๊ะ แพงจัง ไม่ใช่หรอกมันแพง แพง <laughs> อาหารแพงขึ้นจริง
おしっこするの。こっちじゃないの、おしっこするの。じゃない。
กินของหวานต่อค่ะ กินน้ำไม่หมดมีเทใส่ขวดกลับบ้านอีกนะคะ แล้วก็อันนี้สั่งกลับบ้านไปให้ป้าป่านะคะ
ないでね。ないんだよ。
ราเมง
食べたんです。
อันนี้ร้านนี้เราต้องเอาถ้วยชามไปเก็บเองนะคะ คือเราก็ให้น้องหมานะคะวิ่งเล่นเช้าเย็นนะคะ ไม่ได้พาออกไปเดินเล่น ก็ช่วงนี้ป้าป่าเขาแนวแบบไม่ค่อยอยากจะออกไปไหนเท่าไหร่ค่ะ ส่วนใหญ่อยู่ในห้องนะคะ ก็แบบเวลาไปไหนก็จะแบบชวนให้แบบอย่างน้อยขับรถให้ไปก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โหอย่าลูกอย่า ซึ่งการพาหมาไปสวนนี่มีก็แบบไปคนเดียวไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องรอให้ป้าป๋าเขาพร้อมแล้วเราค่อยไปกัน แต่คือเราก็มีแบบเรียกว่ามีเนื้อที่ให้หมาได้วิ่งเล่นได้อะไรกันนะคะ อุ๊ย <laughs> เละโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ลูกไม่ได้ ไปเดี๋ยวนี้ไลล่าก็ชอบเอาหน้าจุ่มน้ำมาลูก มันเย็นเหรอครับ ใช่ไหมคะลูกเย็นเนาะ อู้ เนาะ
It can be rough and quite fearsome, but to win big you gotta risk some. And I'm not like the other ones, no. Oh, we don't need to work so hard. We don't need to act strong.
เปียกไปหมด
It's been too long. Oh, love is lovely when it starts. Come with an open heart and give romance a chance and get to know.
ไลล่าหนูอยากได้สระแล้วลูก หนูกัดสระกันไปหมดแล้วอ่ะ มันไม่มีสระให้หนูแล้วอ่ะ โอ้ย ปกติญี่ปุ่นนะคะ จะไม่ค่อยมียุงนะคะ แต่หน้าร้อนคือยุงเยอะเนี่ยค่ะ ออกมายืนแป๊บเดียวคือไม่ได้ฉีดยากันยุงเลยนะคะเนี่ย โดนไปประมาณ5ที่นะคะ นี่น้องเทียร่านะคะ เนื่องจากเทียร่าต้องอยู่บ้านเรา ก็ต้องออกมาฝึกทำตัวอยู่นอกกับพี่ป้าน้าอาทั้งหลาย ใช่ไหมคะเทียร่า เพราะว่าในห้องนั้นไม่มี
早くねお前。
พี่น้องหนูแล้ว ก็เท่ากับว่าบ้านเราจะมีแมว 14 ตัวใช่ไหม
この子前さ、このとこもさ、勝手にさ、来てさ、
เพราะว่ารวมน้องเทียร่าไปด้วยนะคะ
ブリブリ。
เทียร่าแล้วหนูแบบออกมาหนูก็เจอแบบแมวอื่นเป็น10อะลูก ไม่งงเนาะ <laughs> ค่อยๆอยู่กันไป เอาไปไหนละ เขาหลบมั้งเขากลัวไง โอ้ย นี่กูหนูอยากไล่น้องน้องเขากลัว จะอุ้มน้องอะแต่น้องเขากลัวไว้ก่อนเนาะ เขาไม่เคยออกมาจากข้างนอกเท่าไหร่ จะพาไปให้รู้จักทีละตัว
お父さん。
เวลเขาไม่ชอบเด็กหรือเปล่าลูก เขากลัวอยากไปใกล้เวล อ้าว เข้าอยู่กับพ่อเขาเฉยเลย อ้าว แต่ก็โอเคนะ เขาไม่ว่าอะไรเลยดูสิ เวลเขาออกมาให้อยู่ข้างในเฉยเลย ต้องมารู้จักพี่ใหญ่ของบ้านก่อน คุณป้าโดลา นั่งอยู่กับมาม่าก่อนนะ เนาะ พี่น้องไม่อยู่แล้ว แต่มีคนอยู่กับหนูเยอะเลยนะลูก เนาะ ไม่เหงาลูก ไม่เหงา คือการเข้าห้องน้ำของน้องเทียร่าค่ะ ก็คือดีขึ้นมากเลยนะคะ ไม่ต้องกินยาที่ทำให้อุนจิอ่อนตัวแล้วนะคะ ก็แบบเข้าห้องน้ำได้เป็นปกติเลย เพียงแต่ว่ามันก็เป็นเรียกว่าเป็นความผิดปกติทางร่างกายตั้งแต่เกิดอะค่ะ ก็ไม่สามารถให้ไปอยู่บ้านคนอื่นได้นะ คือ เขาเกิดเป็นโรคหรือเป็นอะไรขึ้นมา มันก็ไม่ได้ค่ะ ก็เลยต้องอยู่บ้านเรานะคะ แม้ว่าตอนนี้จะดูแบบแข็งแรงไม่มีอะไรก็ตาม แต่ก็น่ารักเนาะ ดูสิน่ารัก เทียร่าน่ารักค่ะ เทียร่าก็คือน้องของจัสมินนะคะ นี่พ่อแม่ลูกพร้อมหน้าค่ะ คุณแม่คุณพ่อแล้วก็คุณลูก
どう
ซื้ออะไรอะลูกใครเอามา หนังสือโรงเรียน
うん。うん。
ใครเอามาลูก
借りた。
นี่นะยืมมาเหรอ อุ้ย
借りるんです。
นี่นะยืมหนังสือทำอาหารมาจากโรงเรียนนะ
まずそう。
นี่ค่ะประมาณว่าแบบโอ้โห
いらねえだろ、別に。
พร้อมจะมาทำฝึกทำอาหารมากเลย
自分で作れるわ。
หนังสือทำอาหารสำหรับเด็กนะคะคือเรียกว่าทำง่ายๆเด็กทำได้
いや、もうそれ作るの？はい。
หรอ ถ้าลีน่าอยากทำอะไรก็บอกนะ มาจะไปซื้อ ไปเลือกซื้อมาว่าเราจะทำอันไหนดีไหม
リクが作るよ。
นี่กูก็ทำได้เหรอลูก เออ นี่ไงเราก็ดูว่าเขาต้องให้ซื้ออะไรบ้าง
何これ。
แล้วเราก็ไปซื้อกันไงลูก
これなんか、じゃがいもみたいでまず。
แล้วหนูก็มาทำ นี่อยากทำนี้เหรอ ไปซื้อมาทำกันป่ะ เออ หมาก็อยากกินอ่ะ
まずそうめっちゃ。
อ้วนเหรอ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มาม่า นี่นะ ไม่เป็นไร มาม่า มาม่ากินแป๊บเดียวก็ได้ กินริบคำเดียว
ダメダメ。
อันนี้ก็น่ารักนะ อันนี้ไง
あ、ママ、キュウリのやつにしよ
แตง เออ มากินนี้ก็ได้
う。リク、キュウリのやつ作ろう。
ให้นะทำให้ ก็น่ารักอ่ะทำได้ปะ
ママめっちゃうめえ。感じした。
ไม่หวานเนาะ มาม่าก็ว่ามันไม่หวาน กินทุกลูกไม่มีหวานสักลูกเลยอ่ะ ทำไมอ่ะ นึกว่าแบบมันจะเป็นแบบ หวานหวานซะอีก นี่นะ เดี๋ยวอีกสักพักเราเอาน้องเข้าไปไว้ในห้องนะลูก ให้เขาออกมาวันละนิดวันละหน่อยจนชิน อันนี้คือเล่นเกมยากมาก เกมกระดูก แต่เป็นกระดูกที่แบบเขาเรียกว่าคมมาใกล้คือละเอียดมาก ชิ้นเล็กชิ้นน้อยค่ะ เป็นแบบเรียนชื่อกระดูกนะคะ ว่ากระดูกอยู่ตรงไหนบ้าง
ね、わかんなくなってきた。
แล้วก็ เครื่องใน อุ้ยยากอ่ะ
ねえ、
มาต่อไม่ได้ต้องให้ลีนะทำต่อ
どこになった？
เออ
末端ってここだ。
あ、じゃあ。
ママこれやばい、マジで。やばい、頭。ずっと前強く。
アフリカの
胸柔らかい。
เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน
Too long.